ขณะนี้อยู่ในช่วงของการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนต่อโครงการบริหารจัดการน้ำนะคะ ซึ่งหลายพื้นที่นั้นมีความกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในหลายลักษณะค่ะ นักข่าวพลเมืองวันนี้มีบทเรียนจากเขื่อนหัวนา ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการโขงชีมูลนะคะ ชาวบ้านที่นั่นได้รับผลกระทบเรื่องการสูญเสียที่ดินทำกิน รวมถึงไม่ได้รับค่าชดเชยค่ะ แต่ว่าชาวบ้านหัวนาและราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษก็เร่งหาแนวทางแก้ปัญหา และฟื้นฟูระบบนิเวศวิถีชีวิตที่พวกเขาอาศัยอยู่ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พ่อแดง คาวี ชาวประมงพื้นบ้านจากราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ และชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนหัวนา โดยสูญเสียที่ดินทำกินและโอกาสของการหาอยู่หากินในป่าบุงป่าทาม ได้มาโสเหล่เว้าคุยกันถึงสมาชิกถึงเรื่องความเข้าใจกันในที่จะเฮ็ดแผนฟื้นฟูระบบนิเวศวิถีชีวิตของคนในชุมชน ภายหลังจากที่เขื่อนหัวนาสร้างแล้วเสร็จและปิดใช้งานไปแล้ว
โอ้เรื่องแผนฟื้นฟูเนาะแต่ว่าเขาเริ่มนี่ มันก็ชั้นชิดแฮงโพดมันมาเร็วเฮาแทบตั้งตัวบ่ทัน แล้วแผนนี้ที่ ทั้งพวงทั้งหลายนี่ก็บ่ได้เคยเฮ็ดจักเทื่อมันมาจังซี่ ก็ยังมีการคุกคักในจักหน่อยแต่ว่าก็ดำเนินงานมานี่ก็ อันใครในอยู่มันมีแผน ประมงแผนป่าเกษตร แล้วก็ เอาปศุสัตว์แหน่จังซี่นะ แล้วทีนี้ทางเฮาเองก็แบ่งกลุ่มออกไปเฮ็ด ในกลุ่มของเฮานี่ก็แบ่งกันออกเฮ็ด
เขื่อนหัวนาถูกปิดใช้กักเก็บน้ำ ในระบบชลประทานเมื่อปลายธันวา 2555 โดยก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยสุรนารี ได้ทำการวิจัยหรือที่เอิ้นว่า EIA ได้เสนอแนวทางฟื้นฟูหัวนาและราษีไศลไว้ 3 ด้าน
หลังจากที่มีการประเมินผลกระทบเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องมีแผนงานดำเนินการต่อมีแผนงานดำเนินการต่อนะทางกรมชลประทานเองก็เห็นว่าทาง มหาวิทยาลัยน่าจะมีศักยภาพในการเป็นหนุนสร้างการมีส่วนร่วมให้กับชาวบ้าน ซึ่งจริงๆแผนนี้มันจะมีแผนหลายๆด้าน ทั้งด้าน สาธารณสุขก็จะมีทางด้านสาธารณสุขจังหวัดไปรับผิดชอบ ทางด้านทรัพยากรก็จะมีทรัพยากรจังหวัดอะไรนะครับก็จะมีหลายๆมิติด้วยกันซึ่งหน่วยงาน
พ่อแดงบอกว่าแผนฟื้นฟูระบบนิเวศที่เกิดขึ้นลงมาถึงชาวบ้านมาจากแผนการเฮ็ด EIA ซึ่งก็รวมถึงแผนค่าชดเชย แต่เนื่องจากขอบเขตพื้นที่ยังบ่ชัดเจนเฮ็ดให้แผนฟื้นฟูได้ลงมาก่อน มีระยะแผนฟื้นฟูอยู่ 10 ปี ให้โอกาสชุมชนได้จัดการตัวเอง
คือมันเป็นสิ่งท้าทายกับทางรัฐนำ เนาะรัฐ ได้เงินมาแล้วเฮ็ดหยังแหน่ให้พี่น้องมาฟื้นฟูว่าเงินฟื้นฟูนี่มาฟื้นฟูไผ แม่นบ่เมื่อที่เฮ็ดหยัง เตะเขาโก้เจ้าของบ่จังซี่แต่ของประชาชนนี่เอาอีหลีเฮ็ดจริง
นี่ถือว่าเป็นทิศทางใหม่ของการทำงานร่วมกัน ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน และนักวิชาการ กระบวนการมีส่วนร่วมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตของชาวบ้านที่ต้องพึ่งพาระบบนิเวศไปจนลูกหลาน ในขณะเดียวกันก็ต้องมาลุ้นว่าค่าชดเชยที่มีการเสนอไปแล้วจากผลการศึกษานั้นจะได้รับการอนุมัติอีกตอนใด นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเขื่อนหัวนา คำปิ่น อักษร นักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รายงาน